Bangkok Thailand ข้าวสวยร้อนๆจ้า อีกแล้วพี่น้อง ต้มกระดูกหมูจ้า จะใส่ยอดมะขามอ่อนจ้า แก่ๆหน่อยก็กินไปเถอะพี่น้อง ใส่ได้หลายใส่เป็นผักไปเลย โอ้ย เป็นตัน ใส่ได้หลายมันจังแซ่บ เนาะ ได้ทั้งความเปรี้ยวได้ทั้งความหอม เนี่ยพอมันลงถึงน้ำร้อนปุ๊บนี่ หอมฟุ้งขึ้นมาเลยหอมยอดมะขามนี่แม่พี่น้อง เด้ แซ่บแน่นอน 100% อือหือ อือหือ ใหญ่มาก มันใหญ่มาก อิ่มหนำสำราญ จุกจุก ชอบชอบพี่น้องใบมะขามนี่นะ มันหอมอร่อยพิลึกกึกกือ <laughs> ขนาดต้มไก่ยังแซ่บเลยเนาะ เออ แซ่บเด้อพี่น้อง มาทานข้าวกับปาริดานะคะ ตอนนี้กรุงเทพเหมือนหน้าหนาวมาเยือนนะคะ มีลมเย็นพัดพัด เหมือนบรรยากาศหน้าหนาวอ่ะ กินเลยกินเลย ก็ใส่ซุปหมูก้อน ใส่น้ำมันหอย น้ำปลา เครื่องต้มยำ ความเปรี้ยวนี่ใส่ใบมะขามอย่างเดียวเพราะว่ามันเยอะแล้ว แงะเนื้อให้ดูได้ไหมเนาะ จ้าได้อยู่จ้า
ได้125 กิโล
เนื้อเยอะจ้า เนื้อไม่เยอะไม่ซื้อ เลือกเอา เออ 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 <laughs> ได้ออกแรง เราคนไทยเราไม่ใช้มีดเนาะ เออ เพราะแต่อันนี้มันออกกล้องเนาะ <laughs> โอ้ ยากแต่สัว กินยาก ต้องใช้มีดอะเนาะ บ้า เนี่ย หม่องแซ่บพี่น้อง ปลายกระดูกอ่อนเนี่ย <coughs> ที่มีมันแข็งๆ แล้วก็ เนี่ย อุ้ย ไม่อยากกินเลยดูนะ แซ่บอะ มันมีกระดูกอ่อนแล้วก็มันแข็งนะ กรุบกรุบกรุบเนี่ย อื้อหือ อันที่จริงอ่ะ มันกินไม่ยากหรอกพี่น้อง กินออกกล้องเฉยๆดอก กินออกกล้องมันก็ทรงเกะกะแม่นบ่ แซ่บแซ่บ จักหน่อยกันนะ อากาศก็เหมือนจะหน้าหนาว ซดอุ่นๆ ร้อนๆ นี่ปลายกระดูกพี่น้องเอ้ย อลังการ ขอบคุณหลายๆ ที่มาเยี่ยมชมเด้อ หวังว่าท่านทุกท่านจะได้รับความสุขความเพลิดเพลินเจริญใจ Thanks so much everyone. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye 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 bye.